พอดีเลยสวัสดีครับ ผมกำลังจะเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งครับ เขายังไม่มาครับ ต้องรอเขาก่อน อ่ะเมื่อไหร่เขาจะมาครับ
Stop ก่อน
บิ
มาแล้วครับ เขามาแล้วครับ เขาเป็นโองาซึมิ ส่วนผมเป็นอะไรเนี่ยครับ เป็นดิน เอ้ย น้ำไฟครับ
เกาะแรก
ทำไมครับ ทำไมต้องขุดครับ อ๋อ เป็นไฟครับ
อะไรของบิ๊ก
ปลูกไม้
บิ๊กขุดไม้เดี๋ยวพี่ขุดหิน ขุดดินรู้ป่ะ
ทำเพื่อ
ฮะ
ไม้ยังไม่ตัดเลย
ก็ใช่ไงไม้ยังไม่ได้ตัดรู้ บิ๊กตัดไม้ไป ไม่ต้องพูด
อ้าวเลือกขึ้นไงเหรอ
เดี๋ยวก็ทำบันไดขึ้นไป แบบนี้อย่ารุดนะ เดี๋ยว เย็นๆปุ๊บมาเล่นกันเลย
แต่ห้ามถ่ายให้ เอา ตอนนั้นพี่ถ่ายโห10 นาทีเลย
บิตัดไม้ฟุกตัด
ตัดหาเลย
อืม ลืมวะ
เฮ้ยท่าน
ต้องเอาไฟต้องการไฟอย่างเดียว
บีไม้มาบีครับที่ขุดที่ไหน ครับที่ขุดครับที่ขุดเร็ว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 
เดี๋ยว
ชาติปู ครับ
เอ้ย
ทำดาบก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ไปเอาขนแกะมาหนึ่งตัด
เอาที่ขุดก่อนที่ขุดมาให้ปุ๊กก่อนเอาเร็วไม้ปุ๊ก
ไปฆ่าขนไก่ด้วย
ทำไมจะทำนะ ที่ขุด
ก็เอามาคราฟกันไง
ครับเลย ที่นอนนะ
อืม
ไว้ที่หนังที่นงที่นอนอะ เปิดมอนปะเนี่ยบี้อะ
เปิดนิดนึง
เปิดให้หมดเลย
ตายยากนะ
ไม่เอาเปิดนิดนึงก็พอ เปิดเยอะไม่เอาเดี๋ยวตาย ไม่อยากสิ้นชีพ
ก็เปิดนิดนึงไง
อ้าวทำไมฟุกไม่หาที่นอนก่อน
ไว้ที่หลังที่นอน
หาตอนมืดอ่ะอุ๊ยอะไร
มันไว้ที่หลังได้
เด็ก แท่งฟุกไม่เอาแท่งไม้ แท่งไม้อ่ะ
กินได้แล้ว
ไปหาไม้ธรรมดาด้วยนะ ทำไฟ
ผมไม่รู้นะฟุก
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ถ้ำนี้แหละ
ไม่เห็นอะ
เฮ้ย skeleton จิตปุ๊กคิดว่าเป็น skeleton
แล้วของฟุกช้าว่าไม่ของนี้ยังไม่มืดอ่ะ
ผู้ฆ่าไก่
ดาบอัคคีแห่งสวรรคตตายไปซะเถอะแก บีวางโต๊ะครับบิ วางโต๊ะครับ
วางไปแล้ว
ไหนโต๊ะครับ
เออลืม
วางแล้วมองไม่เห็นสักคราฟ อ้าวไม้ไม่มีอีกเฮ้ยขอไม้หน่อย ตัดเองก็ได้วะ อย่างเดียว
โอ้งะแม่งไม่ยอมใช้เอ้าขอโทษไม่ยอมใช้นี่
ไม่กัน
ทำบ้านก่อนนะ
ทำควาน ธนูแม่งเสือกทำได้แล้ว ทำกระเบือกอย่างเดียว
พี่จะเหลือไม้ไว้อันนึงนะ
ทำไม
ไว้ครับ สองอัน
เดี๋ยวบุ๊กไปฆ่าบัวก่อน เดี๋ยวฆ่าเอง เดี๋ยวบุ๊กฆ่าเองดิ
เอาโต๊ะครับอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแบ่งกัน